That we we think, what you think, that we we think, what you think, that we we think, what you
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องของเราก็มีหน่วยหนังกลางแปลงมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งหน่วยหนังหน่วยนี้แต่ก่อนนั้นก็จะใช้ชื่อว่าแจ่มซาวด์ภาพยนตร์นะครับ มาปีนี้ก็เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะครับ เป็นชาญชัย ภาพยนตร์แห่งจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สมัยก่อนนั้นใครที่เคยติดตามแจ่มซาวด์ภาพยนตร์นั้นก็คงจะทราบผลงานเป็นที่ชื่นชอบของชาวบ้านกันอย่างสูงนะครับ ระบบแสงสีเสียงตะการตาจริงๆนะครับสำหรับแจ่มซาวด์ภาพยนตร์ ต่อมาก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นชาญชัย ภาพยนตร์ในปีนี้นะครับสำหรับหน้างานปีนี้ทางชาญชัย ภาพยนตร์นั้นก็ได้เตรียมหนังใหม่ๆไว้คอยต้อนรับเจ้าภาพปี หกสาม นี้กันอย่างเยอะแยะนะครับ หนังไทยจีนฝรั่งใหม่ๆทั้งนั้นนะครับ ซึ่งเบอร์โทรติดต่อชาญชัย ภาพยนตร์นี้ก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับหน่วยหนังชาญชัย ภาพยนตร์นั้นก็มีขนาดจอให้ท่านเลือกอยู่ราวๆสองขนาดนะครับ สิบ เมตรแล้วก็ สิบสอง เมตรนะครับ ถ้าข้อมูลนี้ผิดพลาดทางช่องก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหนังบางส่วนแล้วก็ภาพสวยๆที่เรามาประกอบคลิปในวันนี้ก็ขอขอบคุณทางเพจชาญชัย ภาพยนตร์แห่งจังหวัดบุรีรัมย์เป็นอย่างสูงด้วยนะครับ ที่เราได้นำภาพมารวมเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี เขตบุรีรัมย์และก็จังหวัดใกล้เคียง ก็อย่าลืมไปติดต่อชาญชัย ภาพยนตร์กันด้วยนะครับ ถ้ามีงานการต่างๆนะครับ ที่ต้องการมหรสพสมโภชอย่ามองข้ามหน่วยนี้เป็นอันขาดนะครับ ชาญชัย ภาพยนตร์แห่งจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับคลิปรีวิวหน่วยหนังกลางแปลงสั้นๆ ในวันนี้ของชาญชัย ภาพยนตร์จังหวัดบุรีรัมย์ก็คงจะขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ารอติดตามกันได้เลยนะครับ ว่าจะเป็นหน่วยหนังจากจังหวัดอะไรนั้น คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ